เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้พาพี่พาน้องมาย้อนรอยตำนานความเชื่อของชาวอีสานอีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือ พิธีแห่นางแมว พิธีแห่นางแมวกะเป็นพิธีกรรมขอฝนของคนภาคอีสานในอดีต โดยเมื่อใกล้ถึงยาม ลงเพาะปลูกแต่ฝนฟ้ายังบ่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าในไร่ในนาพืชสวนก็ขาดน้ำแห้งตาย ก็เฮ็ดให้เดือดร้อนกันไปทั่ว และก็มีความเชื่อว่าสาเหตุที่ฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลได้เฮ็ดให้เกิดความแห้งแล้งนั้นมีหลายสาเหตุนำกัน บ่ว่าสิเป็นเพราะดินฟ้าอากาศแปรปรวน ผู้คนบ่มีศีลธรรมหรือผู้ปกครองบ่อยู่ในทศพิธราชธรรมเป็นต้น ก็เฮ็ดให้ต้องมีการแห่นางแมวเพื่อเป็นการขอฟ้าขอฝนให้ตกลงมา ส่วนความเชื่อที่ว่าเป็นหยังต้องใส่แมวขอฝนนั่นก็เพราะว่าคนไทยสมัยก่อนเห็นว่าแมวนี่เป็นสัตว์ที่ย้านน้ำกลัวน้ำหากว่ามีฝนมีฟ้ามายามใดแมวก็สิฮ้องคนโบราณจังถือเป็นเคล็ดว่าถ้าแมวฮ้องก็แสดงว่าฝนกำลังสิตก แต่บางความเชื่อก็บอกว่าเป็นเพราะว่าแมวคือโตแทนของความแห้งแล้ง หากเมื่อใดแมวถูกสาดน้ำจนเปียกปอนก็ทอกันกับเป็นการขับไล่ความแห้งแล้งออกไปจากบ้านจากเมืองว่าซั่น สำหรับการประกอบพิธีแห่นางแมวก็สิมีการคัดเลือกแมวที่มีลักษณะดีสายพันธุ์ดี จังเช่นแมวสีสวัสดเป็นต้นซึ่งการนำมาเฮ็ดพิธีทำพิธีก็สิ นำเอาแมวเพศเมียประมาณโตหนึ่งถึง3โตใส่กระท่อใส่กระบุงหรือว่ากระตานะครับที่เป็นหูเป็นตาแล้วก็นำขึ้นหิ่งขึ้นห้าน ออกแห่ไปรอบๆหมู่บ้านพอเชื่อว่าถ้านำนางแมวนี่ออกไปแห่ฝนฟ้าก็สิตกลงมาภายใน3มื้อ7มื้อ สาเหตุที่เพิ่นพากันเลือกเอาแมวสีสวาดก็เพราะว่าคนโบราณ เห็นว่าขนสีเทาของแมวคือกันกับเมฆฝน และก็แววตาของแมวก็สิมีสีเหลืองอมเขียวคล้ายกับต้นข้าวในไร่ในนา บางแห่งเพิ่นก็สิใส่แมวดำแทน ทั้งนี้ก็สิมีการตั้งค่ายขันห้าขึ้น มีการประกอบพิธีเป่าสักเคเทวดา โดยเชิญเทวดาลงมาแล้วก็บอกกล่าวกับเทวดาว่าสิขอฝนโดยการใส่พิธีแห่นางแมว จากนั้นเมื่อเป่าสักเคเทวดาเป็นที่เรียบร้อย ก็สิให้คนหามแมวขึ้นแล้วก็เซิงไปตามถนนในหมู่บ้านผู้คนก็สิแห่แหนถือดอกไม้ดอกไม้ นำก้นกันเป็นแถวล่ะครับพอไปหอดเฮือนหอดบ้านหลังใด คนในเฮือนในบ้านหลังนั้นก็สินำน้ำออกมาสาดใส่แมว ตอนสาดก็สิสาดใส่เทิงแมวเทิงผู้หามตลอดจนคนที่ร่วมแห่มานำกันนั่นแหละครับเอิ่นว่าคนกับแมวนี่ต่างกะหนาวเหน็บไปตามๆกันพุ่นละทั่วสิออบบ้านหรือว่ารอบหมู่บ้าน ในขบวนแห่บางหมู่บ้านหรือว่าบางกลุ่มที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำขึ้นก็สิมีการละเล่นสนุกสนานไปนำ บางแห่งก็สิมีการผูกแอวคนหัวล้านสองคน แล้วก็ทำท่าทำทางเฮ็ดหัดสิเอาหัวล้านตำกันส้นกันไปในขบวน พอไปฮอดบางจุดบางบ่อนก็สิมีการหยุดแล้วก็ให้คนหัวล้านนะครับทำท่าเอาหัวส้นกันหรือว่าส้นกันจริงๆจังๆก็มี สลับกับคำเสิงแห่นางแมว ในช่วงนั้นชาวบ้านก็สิพากันเอาน้ำมาหด ไปเรื่อยๆ คนเสิงก็สิเสิงไปตลอดหนทางว่า เสิงอันนี้เพิ่นว่าเสิงนางแมว ย่างเป็นแถวกะนางแมวออกก่อน ไปตามบ่อนกะตามซอกตามซอย ไปบ่ถอยขอฝนขอฟ้า เฮาคอยถ่ายฝนเทลงมา ตามประสาแมวพงแมวเป่า เทลงมาฝนเทลงมา ฝนฟ้าแล้งกะขอฟ้าขอฝน ขอน้ำมนต์กะหดหัวแมวบางเทลงมาฝนเทลงมา เทลงมาถ่วมหน้าถ่วมไห้เทลงมาถ่วมหูปลาไหล ครับอันนี้คือเป็นคำสื่อนางแมว เพิ่นก็สิมีหลายบทหลายกลอนแหละครับตามแต่ละหม่องแต่ละบ่อนสำหรับปากผู้เพิ่นสันทัดในกรณีเรื่องนี้นะครับความเสื่องความ ว่าก็สิต่างกันออกไปอันนี้ใบบุญหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะครับเพิ่นก็สิเซิงจังซี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับประมาณจักบ่าย 3 โมงไปจนฮอดพุ่นละค่ำบางหม่องบางบ่อนก็เซิงแห่กันไปจนฮอด 2 ทุ่มหรือว่าบางที่ก็พอรอบหมู่บ้านแล้วก็หยุดก็เซา หลังจากที่หยุดเซาก็สิปรากฏว่ามีเมฆฝนตั้งเข้าฟ้าแลบแปบปาบฟ้าฮ้องปั่นป่วนฝนตกลงมาตามที่ ได้มีพิธีเซิงพิธีขอนั่นแหละครับ อันนี้ขั้นผู้บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อก็สิเชื่อยากอยู่ครับในสังคมยุคปัจจุบัน แต่สำหรับผู้บรรยายถือว่าเป็นคนที่เกิดมาในยุคที่ยังบ่มีเทคโนโลยีมากมายจักเท่าใด การพึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้ จังเป็นความหวังที่พอซอยเหลือคนในสังคมยุคที่ผ่านมาได้ และก็กล้าบอกกล้าเว้าว่าพิธีกรรมความเชื่อนี่ซอยได้อีหลีครับ หรืออาจสิเป็นเพราะว่าขณะนั้นกำลังสิมีฝนตกก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นคู่กับสังคมคนอีสานมาตั้งแต่ก่อนครับ ใบบุญจังอยากหยิบมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแต่หลังจากที่มีโครงการฝนหลวงของรอเก่าที่เพิ่นได้สร้างฝนเทียมสำหรับไว้คอยบรรเทาปัญหาความแห้งแล้ง การขาดแคลนน้ำในการเฮ็ดเกษตรกรรม ของพี่น้องชาวไร่ชาวนา พิธีนางแมวก็ได้เริ่มลดลงและก็แทบหมดไปจากสังคม แต่ก็มีบางจังหวัดครับที่เพิ่นยังสืบทอดประเพณีแห่นางแมวอยู่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เพื่อบ่ให้แมวนี่ต้องทรมาน บางที่ก็ใส่ตุ๊กตาแมวมาแทนแล้วก็จัดเป็นขบวนแห่ในงานเทศกาล สนุกสนานคึกคืนรื่นเริง นะครับบ่แม่นแห่นางแมวที่มีไว้เพื่อขอฟ้าขอฝนคือตั้งแต่เก่าแต่ก่อน ก็สิเหลือแบบแต่เป็นการจรรโลงรักษาฮีตคองหรือว่าประเพณีที่เคยเฮ็ดเคยทำ อันนี้ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังและก็สิได้อำลาพาจากครับฝากพี่ฝากน้อง ซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ